สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้า สถานีตำรวจขุขันธ์ มุ่งหน้าสู่ บ้านราศีพัฒนา ทางเส้นนี้ ลงตรงไปฮอด บ้านสโนอาวอยออกไปแยกนาเจริญฮอด ถนน24บ้านและเร็วมันจรวด ถนน24แล้วก็ ไปฮอด สีคิ้ว ถนนมิตรภาพเลย กรุงเทพเลยมับอ่อนหลอดเลยครับถนนเส้น มาเบิ่งบรรยากาศ มีขี่มอไซค์ เบิ่งบรรยากาศบ้าน เอ้าครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ จากบ้านนอกบ้านนาเขาเกี่ยวเขากันหมดแล้วเด้แถวนี้ บางหน้ากับบ่ทันเกี่ยวบางหน้ากับบ่ทันถอก นะครับพี่น้อง ฟ้าสุดยอดบรรยากาศเย็นครับเดี๋ยวนี้ มันหน้าหนาวครับ ช่วงนี้ปลายเดือนพฤศจิกาล่ะครับ คลิปนี้ถ่ายวันที่24บ่24พฤศจิกาครับไม่25 24 25ครับพฤศจิกา67คลิปนี้ กำลัง เข้าหน้าหนาวพอดีเลยช่วงปีใหม่ เกี่ยวเขานอนกองเฟือง บรรยากาศสุดยอดเด้ อาหารอีสานเขียวต่อไปเป็นอีสาน แห้งแล้งได้บัด หน้าแล้งได้บัดหน้าหนาว ดูพี่น้องเกี่ยวเขากันหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เกี่ยวแล้ว ห้อยรถเกี่ยว หาหนูหานะหาหนาตัวบัดรถ รถกระจามปัดปัด รถ เกี่ยวเมื่อไหร่เนี่ยไปสุดลูกหูลูกตา ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย น้ำก็แห้ง กระซับ นานี่ก็สาปลาแล้วบัดสูบปลาจับปลาก่อนกันที่บัด ต้มปลาต้มเปอร์กินได้ฟังทรงฟังสา โอ้สุดยอดบรรยากาศบ้านนอกเฮา อีหลีครับ เกี่ยวมันล่ะบางเดือนของหันยังเขียว เหลืองทองเต็มอยู่มานี่แดงจริงไอ้ขาวมันล่ะแห้งแล้งล่ะ บรรยากาศ ทางไป ลงไปท่า ของบ้านแพงครับ น้ำครับ ก็หลายเลยเด้ บรรยากาศตอนเช้าๆ มื้อนี้เป็นวันพฤหัส 24 25 นี่ล่ะ พฤศจิกา จำมื้อบ่ได้ จำวันที่บ่ได้ล่ะ นี่เป็นหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านแสง ตำบลห้วยสำราญบ่ จำบ่ได้ อำเภอ ขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้กำลังสิ 6 โมงเช้า บรรยากาศหน้าโรงเรียน โอ้ย หนาวเย็น แซงเขาอีก โรงเรียนบ้านแจง โรงเรียนประถมฮอดมัธยม ม.3 ทางโค้งเส้นนี้ นี่ล่ะ ไปบ้านสโนไว้ ไปเส้นนี้ก็ไปฮอดไสนอ ปางกู ไปปางกูได้ครับ โอ้ย บรรยากาศมันสุดยอดอีหลี ท่งไฮ่ท่งนา ตัวนี้ข้าวล้มแหม กำลังถอก แต่ว่าล้ม โอ้ ล้มมันไล่อำอายอยู่ ถ้าเอาบ่ล่ะสู ข้าวล้ม ฮอดบ้านราศีพัฒนาแล้ว อันนั้นไปบ้านคะนา บ้าน ไปทางพุ้นบ้านหยัง จำชื่อบ่ได้ อันนี้ก็ไปวัดสนวาไว้ฮอดกรุงเทพฯ มาเลยเด้อ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาจั่งซี้ล่ะครับ สุดยอด สูดบรรยากาศโอโซนเต็มหูดังเลย ไปสูดอยู่กรุงเทพฯ บ่ได้เด้ รถมันหลายกรุงเทพฯ ท่งไฮ่ท่งนาเกี่ยวหมดแล้ว หน้าหนาวแล้วครับ